ทิพย์อยู่บ้านนอกทำไร่ทำนากับพ่อกับแม่ได้มาเป็นเวลา1 ปีแล้วค่ะ หลังจากที่เธอหนีออกมาจากกรุงเทพ เพื่อมาสูดอากาศอันบริสุทธิ์ที่บ้านของเธอ แต่ไม่คิดเลยนะคะว่าสิ่งที่เธอคิดที่จะมาอยู่บ้านนอกนั้นมันช่างโหดร้ายกับเธอจริงๆ เพราะความลำบากยากจนนั่นเองค่ะ จึงเป็นเหตุให้เธอได้ออกจากบ้านห่างจากพ่อกับแม่ขึ้นไปทำงานที่กรุงเทพอีกครั้ง คราวนี้สงสัยทิพย์จะได้ไปทำงานที่กรุงเทพ อยู่หลายปี แม่จ๊ะ พ่อจ๊ะ ทิพย์จะไปทำงานที่กรุงเทพแล้วนะจ๊ะ ทิพย์ทนเห็นแบบนี้ไม่ได้หรอกจ้ะ เงินก็ไม่มีใช้ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จ ทิพย์ก็จะไปหางานทำแล้วนะจ๊ะ อ้าว แล้วเองจะไปรอบนี้จะไปอยู่ที่ไหนล่ะ แม่กับพ่อก็เป็นห่วงเองมากนะ ผู้หญิงตัวคนเดียวไปสู้ชีวิตตามลำพังมันอันตรายมากนะลูก จะทำยังไงได้ล่ะคะแม่ ถ้าไม่ไปหางานทำก็ไม่มีเงินใช้จ่าย พ่อกับแม่ ไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอกจ้ะ หนูดูแลตัวเองได้ ทิพย์พูดพร้อมจับมือพ่อกับแม่ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส เหมือนพูดพลาง ไม่ให้พ่อกับแม่คิดมาก และก็ทำให้พ่อกับแม่เชื่อใจเธอมากขึ้นค่ะ เอาที่สบายใจเอง ถ้าเองว่าจะไปพ่อกับแม่ก็ไม่ได้ว่าหรอกนะ เองก็โตเป็นสาวใหญ่พอตัวแล้ว รู้แล้วว่าอันไหนผิดอันไหนถูก จ้าแม่ ขอบคุณนะจ๊ะที่พ่อกับแม่เข้าใจหนู และหนูจะทำให้พ่อกับแม่ไม่ผิดหวังเลยจ้ะ พอทิพย์ได้พูดจบ เธอก็ได้ขยับตัวเข้าไปกอดแม่กับพ่อเบาๆ ก่อนที่เธอจะลุกขึ้นไปพักผ่อนในบ้าน เวลาผ่านไป1 อาทิตย์ ทิพย์ได้ลงมือเกี่ยวข้าวกับพ่อกับแม่ และพี่น้องของเธอต่างคนต่างมาช่วยเธอเกี่ยวข้าว คนบ้านใกล้เรือนเคียงกันทั้งนั้นเลยค่ะ ครอบครัวของเขาอยู่กันแบบอบอุ่น สามัคคีปรองดองกันจริงๆค่ะ หลังจากเสร็จจากการเก็บเกี่ยวข้าว ทิพย์ก็ได้เตรียมสัมภาระข้าวของเครื่องใช้ เตรียมตัวจะไปทำงานที่กรุงเทพ และเธอก็หาของกินอีกมากมาย ที่จะไปกินที่กรุงเทพ วันนี้เป็นวันที่เธอจะได้ย่างก้าวออกไปจากบ้าน มีทั้งพ่อกับแม่เดินมาส่งเธอขึ้นรถ ด้วยสีหน้าพ่อกับแม่ที่กำลังจะเห็นลูก ห่างออกจากบ้านไป หัวใจแทบสลายเลยทีเดียวค่ะ แม่ มีน้ำตาคลอออกมา ระวังตัวนะลูก พ่อกับแม่พูดพร้อมลูบหัวเธอเบาๆด้วยความรักอันบริสุทธิ์ จ้าแม่ พ่อกับแม่ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูจะตั้งใจหาเงินแล้วจะรีบกลับมาจ้ะ จ้ะลูก พ่อกับแม่ละสงสารเอ็งจริงๆ แม่อย่าคิดมากนะจ๊ะ อะไรที่หนูทำให้พ่อกับแม่สบาย หนูทำได้ทั้งนั้นละจ้ะ1 เดือนผ่านมา ทิพย์ได้มีงานทำแล้ว คราวนี้เธอเป็นสาวโรงงาน วันหยุดของเธอหยุดแค่วันเดียวค่ะ ทิพย์ได้เช่าห้องอยู่ใกล้ๆกันกับโรงงานของเธอ ซึ่งแต่ละห้องนั้นก็มีคนอื่นมากหน้าหลายตามาพักอยู่ห้องข้างๆกันกับเธอตั้งหลายห้อง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันหยุดของทิพย์1 วัน ทิพย์ได้ทำงานบ้านซักผ้า ชุดทำงานที่เธอใส่ และชุดใส่สบายๆอยู่ที่ห้อง วันนี้เธอใส่ชุดสบาย เรียกได้ว่าชุดฟรีสไตล์ของเธอเลยทีเดียว อยู่ๆก็มีหนุ่มมาขอยืมไม้กวาดเธออยู่หน้าห้อง ขณะที่เธอเอาผ้าไปตากที่หน้าห้อง พี่ครับ ผมขอยืมไม้กวาดหน่อยสิครับ เธอยืนตากผ้าอยู่ด้วยความที่ได้ยินเสียงผู้ชายไม่คุ้นหูเธอเลย แต่เธอก็เห็นหลายครั้งหลายคราแล้วกับผู้ชายคนนี้ แต่เธอก็ไม่สนใจเขาค่ะ ครั้งนี้ครั้งแรกที่ผู้ชายหน้าอ่อนกล้ามายืมไม้กวาดกับเธอ อ๋อ ได้สิจ๊ะ วางอยู่หน้าห้องนั่นแหละ ทิพย์พูดพร้อมกับทำหน้างอแบบไม่พอใจ กับผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้ กล้ามายืมไม้กวาดกับเธอ ทั้งๆที่ไม่เคยคุ้นเคยกันเลย แถมเรียกเธอว่าพี่อีกต่างหาก เขาเดินมาเอาไม้กวาดอยู่หน้าห้องเธอแบบสบายใจ ทิพย์แอบมองดูผู้ชายหน้าอ่อน เขาจะเดินไปห้องไหน ที่ไหนได้ เขาอยู่ห้องติดๆกันกับเธอนั่นเองค่ะ ทิพย์ได้ตากผ้าเสร็จพอดี และเธอก็เดินเข้าห้องไปพักผ่อน กุ๊กกิ๊กฟังเพลงเบาๆอยู่ในห้องของเธอ ด้วยความที่ไม่สนใจผู้ชายคนนั้นอีก สักพักมีเสียงคนเดินมาหาหน้าห้องของเธออีกครั้ง พี่ครับ ผมเอาไม้กวาดมาส่งแล้วนะครับ เอาวางไว้หน้าห้องนั่นแหละ ทิพย์ได้พูดไปอย่างสบายใจก่อนที่ผู้ชายหน้าอ่อนจะเดินกลับไปห้องของเขา พอถึงตอนเย็น ทิพย์กำลังจะเก็บเสื้อผ้าเข้าห้อง ก็เจอผู้ชายหน้าอ่อนอีกครั้ง ครั้งนี้หนุ่มหน้าอ่อนได้ด้อมๆมองๆดูทิพย์อยู่หน้าห้องของเขา จนทิพย์รู้สึกแปลกใจว่าหนุ่มคนนี้ต้องการอะไรกับเธอ จากนั้น เขาก็ได้เดินเข้ามาหาเธอทันทีค่ะ พี่ครับ ผมขอยืมเครื่องปรุงหน่อยสิครับ เอาน้อง ในห้องน้องมีอะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ย มีครับแต่มันหมด หมดก็ไปซื้อสิ ของพี่ก็ไม่ได้ขอมาฟรีๆนะ ถึงอยากจะยืม อยากจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้น่ะ โถพี่ครับ ผมขอยืมใช้ก่อนนะครับ เพราะผมได้ตั้งหม้อไว้แล้ว ทิพย์ได้ต่อว่าไอ้หนุ่มหน้าอ่อนด้วยความโมโห แต่เธอก็ยังเดินไปหยิบของสิ่งนั้นให้เขายืมอยู่ดี เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เธอกับเขาได้พูดคุยกันมากขึ้นค่ะ เราชื่ออะไรอะฮะ ผมชื่อบีครับ ผมทำงานอยู่โรงงานใกล้ๆนี้เองล่ะครับ ขอบคุณมากครับพี่ ที่ให้ผมยืม พี่นี่ปากร้ายใจดีจังเลยนะครับ ไม่ต้องมาพูดมายอฉันเลยนะ ทำเสร็จแล้วก็รีบๆเอามาคืนฉันด้วยล่ะ ได้ได้ครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับพี่ รีบไปเถอะนา ทิพย์ทั้งว่าทั้งยื่นของให้บีโดยไม่คิดอะไรในตอนนั้น และต่างคนต่างเดินเข้าห้องของตัวเองไปค่ะ พอตื่นตอนเช้ามา ต่างคนต่างก็แต่งตัวไปทำงาน เหมือนปกติทุกวัน แต่ในทุกๆตอนเช้า ทิพย์ก็ได้มานั่งใส่รองเท้าผ้าใบอยู่หน้าห้องของตัวเองเป็นประจำ ทุกวันก่อนที่จะเดินทางออกไปจากห้องเช่าไปทำงาน ทิพย์จะเลิกงานประมาณ2 ทุ่ม เพราะเธอมีโอทีทำทุกวันค่ะ ส่วนบีจะเลิกเร็วกว่า เพราะงานของเขาไม่ค่อยมีโอที หลังจากที่ทิพย์เพิ่งรู้จักกับบีพักหนึ่ง เธอก็เริ่มมีความรู้สึกแปลกๆ เพราะเวลาเธอเลิกงานมา เธอเห็นแต่ถุงกับข้าวแขวนไว้ที่ลูกบิด ที่ประตูหน้าห้องของเธอ วันนี้เป็นวันแรกค่ะ เอ๊ะ ใครเอาถุงกับข้าวมาแขวนไว้ที่หน้าห้องฉันนะ เธอพูดอยู่คนเดียวพร้อมกับมองซ้ายมองขวา มองหาเจ้าของกับข้าว จะกินได้หรือเปล่าเนี่ย อี ใครจะไปกล้ากินลง ของใครก็ไม่รู้ ดูสิ กล้าเอามาแขวนไว้ที่หน้าห้องของฉันอีก เธอทั้งจับทั้งบ่นและเบะปากใส่ข้าวของในถุง เพราะเธอไม่รู้ว่าใครเอามาแขวนไว้ที่หน้าห้องของเธอ อยู่ๆบีก็โผล่ออกมาจากห้องของเขา ของผมเองครับพี่ ผมซื้อกับข้าวมาฝากพี่นะครับ ผมเห็นพี่เลิกดึกทุกวัน คงจะไม่มีเวลาทำกินเองครับ รู้อีก นี่อยู่ห้องนี่คอยสังเกตฉันเลยหรือไงฮะ ว่าฉันอยู่ทำอะไรมั่งอะ เปล่านะครับผม เปล่านะครับพี่ ผมแค่เป็นห่วงพี่เท่านั้นเองครับ ไม่จริงหรอก ฉันไม่เชื่อหรอกว่านายเป็นห่วงฉันจริงๆน่ะ เอาของนายคืนไปเลยนะ ฉันมีกับข้าวกินแล้วอ่ะ และฉันก็ไม่รู้ว่าในกับข้าวนี้เธอใส่อะไรมามั่งแล้วด้วย โหพี่ผมรับประกันได้เลยครับ ไม่มีอะไรใส่ลงไปในนั้นแน่นอนครับ กับข้าวปลอดภัยดี ผมรับรองได้ รับของผมไว้เถอะนะครับพี่ ถือซะว่าผมตอบแทนพี่แล้วกันครับ ที่ผมมารบกวนยืมของพี่น่ะ คิดได้ก็ดีนะ งั้นลองกินให้ฉันดูสิ ถ้างั้นผมเข้าไปกินในห้องพี่ด้วยได้หรือเปล่าล่ะครับ หือทะลึ่งใหญ่แล้วนะเราเนี่ย ทิพย์ทั้งพูดทั้งมองหน้าบี พักหนึ่งด้วยหน้าตาบึ้งบึ้งก่อนจะหยิบเอากับข้าวของเขา บีเริ่มจะชอบทิพย์เข้าซะแล้วสิในตอนนั้น เพราะเธอดูน่ารักแก่นๆดี เป็นผู้หญิงที่น่าสนใจสำหรับเขา หลังจากนั้น บีก็เริ่มทำตัวเข้าหาเธอมากขึ้น พอตอนเช้ามา บีก็ได้แต่งตัวออกมาจากห้อง บังเอิญกับทิพย์ก็แต่งตัวออกมาจากห้องเหมือนกันค่ะ สองคนเห็นหน้ากัน บีทำท่าจะยิ้มให้ทิพย์ แต่ทิพย์กลับเชิดหน้าใส่ เหมือนไม่พอใจและไม่อยากเห็นหน้าเขา และแล้วต่างคนต่างก็ไปทำงานเหมือนเดิม ตกเย็นมาอีกวัน ทิพย์เลิกงานมา2 ทุ่มเหมือนเดิมค่ะ แต่วันนี้ไม่เหมือนทุกวัน เธอได้เดินมาว่าจะเข้าห้องของเธอแบบสบายใจ แต่อยู่ๆเธอก็หากุญแจห้องของเธอไม่เจอค่ะ เอ๊ะ มันหายไปไหนนะ ก็เมื่อเช้าฉันก็เอาไว้ในกระเป๋าฉันอยู่นี่นา ทิพย์ได้พยายามตามหาอยู่นาน หายังไงก็หาไม่เจอ ทิพย์มองไปห้องของบี ไฟห้องของบีก็ยังไม่เปิด และประตูห้องของเขาก็ล็อก แสดงว่าบียังไม่กลับมาถึงห้อง ทิพย์ได้นั่งอยู่หน้าห้องของเขา ตอนนั้นมันเป็นตอนกลางคืน ถ้าโทรไปบอกเจ้าของห้องว่ากุญแจหาย มันก็ดึกแล้ว เธอเกรงใจเจ้าของห้อง และอีกอย่าง ก็ไม่อยากทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ เธอเลยนั่งรอบีอยู่หน้าห้องของเธอ เผื่อบีจะช่วยเธอได้ สักพักบีก็ได้ขี่รถกลับมาห้องของเขา อ้าวพี่ มานั่งอยู่ตรงนี้ทำไมล่ะ ยุงไม่กัดเอาเหรอ ยุงมันไม่กล้ากัดพี่หรอกนะ เพราะตอนเนี้ยตัวพี่เหนียวมากเลย พี่มีเรื่องจะให้บีช่วยน่ะ เรื่องอะไรหรอครับพี่ พี่ทำกุญแจห้องหายนะจ๊ะ พี่งัดห้องไม่เป็นด้วย เอางี้ครับ เดี๋ยวพี่เข้าห้องผมไปก่อนนะ เดี๋ยวยุงจะกัดพี่ บีพูดพร้อมด้วยความเป็นห่วงทิพย์ จะบ้าเหรอ จะให้พี่เข้าไปนอนห้องผู้ชายงั้นเหรอ ไม่เอาหรอก หี สกปรก อ้าว พี่มาว่าผมสกปรกได้ยังไง ห้องผมก็รักสะอาดเหมือนกันกับห้องพี่นั่นแหละ พี่ไม่ได้หมายถึงห้องสกปรกแบบนั้นนะ แต่พี่หมายถึงตัวของนายต่างหาก บีได้ยินอย่างนั้นถึงกับหัวเราะออกมาทันทีค่ะ โถ พี่ผมก็ไม่ได้หื่นอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ ถึงอยากจะไปนอนกับผู้หญิงไปทั่วน่ะ พี่เข้าใจผมผิดแล้วล่ะ และผมก็ไม่ได้ให้พี่มานอนกับผมสักหน่อย ไม่รู้แหละ ผู้ชายไว้ใจไม่ได้หรอก เอ้า พี่ตามสบายพี่แล้วกันนะ อยากจะให้ยุงกัดก็ตามใจ บีทั้งพูดทั้งงัดห้องให้เธอ พูดจนบีงัดห้องให้เธอเสร็จ ขอบใจมากนะ ทีหลังไม่ต้อง เอ้า พี่ มีอย่างนี้ด้วยเหรอครับ ทิพย์ได้ทำหน้ายิ้มเย้ยเบาๆใส่บี ก่อนที่เธอจะเดินเข้าห้องของเธอไป บีมองหน้าทิพย์ด้วยความที่มีความรู้สึกดีๆให้กับเธอ เพราะเธอเป็นผู้หญิงที่แก่นแก่นน่าค้นหาไม่เหมือนใคร แบบนี้เองที่บีได้หลงไหลในความเย่อหยิ่งของเธอ และที่เธอทำแบบนี้ก็ไม่ได้ทำให้บีมีความรู้สึกดีกับเธอน้อยลง จนอาทิตย์ต่อมา ทิพย์รู้สึกจะไม่สบายตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว แต่พอถึงวันจันทร์ ทิพย์ลุกไม่ขึ้นไปทำงานไม่ไหว เธอได้โทรลางานกับหัวหน้างานของเธอ วันนั้นทั้งวัน เธอปวดหัวมากจนลุกไม่ขึ้น ข้าวก็กินไม่ลง บีเลิกงานกลับมาตอนเย็นวันจันทร์ เขาเห็นห้องทิพย์เปิดไฟอยู่ตั้งแต่หัวค่ำ เขาเข้าใจว่าทิพย์ไม่มีโอทีทำเลิกงานเร็ว พี่ทิพย์ครับ วันนี้ไม่มีโอทีหรอครับ เห็นเปิดไฟไว้ตั้งแต่วันเลย บีลองถามทิพย์อยู่ห้อง แต่ก็ไม่มีเสียงทิพย์ตอบ บีคิดว่ามันดูแปลกๆ เพราะเมื่อเช้าบีก็แต่งตัวออกไปทำงานสายๆ แต่ก็ยังเห็นรองเท้าผ้าใบที่เธอเคยสวมใส่ไปทำงาน ก็ยังอยู่หน้าห้องเหมือนเดิม บีเริ่มสงสัย เขาเลยตัดสินใจเปิดห้องของทิพย์เข้าไปดู พี่ทิพย์ครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ บีเห็นทิพย์นอนห่มผ้า เขาตกใจมาก รีบวิ่งไปดูทิพย์ทันทีค่ะ เขาได้ใช้มือไปสัมผัสที่ใบหน้าและแขนของเธอ ตัวเธอร้อนจี๋มาก มีไข้ขึ้นสูง ตอนนั้นบีตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียว เขาได้แต่เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวให้เธอพักหนึ่ง พี่กินข้าวหรือยังครับเนี่ย บีถามด้วยความเป็นห่วง ทิพย์ได้แต่ส่ายหน้า เพราะเธอไม่มีแรง เธออ่อนแอไปหมดเลยในตอนนั้น บีรีบไปต้มข้าวให้เธอกิน เขาทำเหมือนห้องของทิพย์เป็นห้องของเขา นาทีนั้นบีไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เขาได้ดูแลเธอเบื้องต้น แต่อาการของทิพย์ก็ยังไม่ดีขึ้น บีเลยพาทิพย์ไปโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆห้องเช่าของพวกเขา หลังจากที่หมอได้ตรวจแล้ว หมอบอกทิพย์ว่าทิพย์เป็นไข้เลือดออก บีนึกถึงเหตุการณ์วันนั้นขึ้นมาทันที ที่ทิพย์ได้นั่งตียุง ตอนที่เธอทำกุญแจหาย บีได้นอนเฝ้าเธอที่โรงพยาบาลตั้งหลายคืน จากนั้นบีก็ได้เอาชนะใจทิพย์ซึ่งเป็นสาวรุ่นพี่ของบีตั้ง5 ปี แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับตัวเลข ทิพย์ได้ยอมรับบีและเปิดใจให้บีเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกับเธอแบบผัวเมีย เวลาผ่านไป1 ปี บีก็ได้ให้พ่อกับแม่ของเขาไปสู่ขอเธอ ที่บ้านพ่อกับแม่ของทิพย์ค่ะ เรื่องราวเรื่องนี้ได้จบลงแล้วนะคะ ขอให้ผู้ฟังฟังแล้วมีความสุขด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ